สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับสาวบิวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมานาแต่เช้าๆ เนาะ เพราะว่าสาวบิวหามีภารกิจทุกคน ก็คือข่อยน่ะสิเก็บหมากแตงขายแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ หลังจากเมื่อวานนี้หาบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวหาไปเอาอันลูกเป็ดลูกไก่มาเนาะทุกคน เพราะว่าสิเอามาเลี้ยงหั้นแหละ สาวบิวสั่งเพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย กะเป็ดน้อยนะ 100 เนาะ เป็ดเก็บไข่ 50 แล้วกะเป็ดกึ่งนะ 50 แล้วกะไก่ 20 โตทุกคน ว่าสิเอามาเลี้ยงหั้นแหละ นี่ อันนั้นกองดินเฮา เดี๋ยวสาวบิวสิพาไปเบิ่งอันเป็ดน้อยทุกคน แล้วก็สิลงไปเก็บหมากแตงขายมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สาวบิวสิได้เก็บหมากแตงขายเด้อทุกคนเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักถุงทุกคน <laughs> อากาศก็เย็นๆ แหน่น้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวหั้นแหละ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอันเป็ดน้อยเฮา พุ้นแหละ สาวบิวขังอันนั้นไว้อยู่พุ้นทุกคนเลย ไป กะถือกระต่ามาทุกคนเอ้ย กระต่ามาสิอันเก็บหมากแตง ผัดบ่เห็นมีดตัดเดียวนี่นะ <coughs> ขังเพิ่นเมี้ยน แต่เพิ่นสิอยากออกเนาะ <laughs> โอ้ ผ้าก็ได้ สาวบิวพันไว้แต่วานนี่ ป้าอีพ่อสิหาเนาะ เข้าทางไหนบัดนี้เนาะ สิปล่อยลูกๆ ก่อนทุกคนเอ้ย จะสิไปเก็บหมากแตงเนาะ บาย พี่น้อง ลูกๆ เขาก็ได้ <laughs> อยู่ในกระสุนนี่ละ มันคือสิหนาวแล้วมันบ่มีแม่มันโอะเนาะพี่น้อง เพราะว่าเบ็ดเป็ดอันนี้ก็เจ้าอันนั้นนะ หมอนี่ว่าสิกินไก่กินเป็ด ปุ๊บวับปุ๊บวับ ว้าว ฮู้ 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 ออกก็ได้นะพี่น้อง ฮู้ แบบบ่ได้ให้ผู้เจ้าฮื้อเลยนะ หลั่งออกแบบ อะไร ออกไปไปลูก ออกไปไป ไก่นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง สาวบิวเอาน้อยเดียวหนึ่งเนาะ ผัดแล้วโครงมันก่อน สาวบิวจะ แล้วก็เฮ็ดโครงให้ก่อน เอาลูกออกมากิน เอาไปลูก โตบ่หันก็บ่หันได้พี่น้อง เขาเหยียบไก่เด้ ตาย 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 เขาเหยียบไก่แล้ว นี่ทุกคน สบายดีครับ โอ้โห เพิ่นหากิน เขายังพาได้เอาของกินมาให้เพิ่น เขาต่อยเพิ่นซื่อๆ โอ้ เขาไปเก็บหมากแตงพุ่นแหละ เขาเลยจึงสิมาเกลือพวกเพิ่น นี่ทุกคน อันนี้เป็ดน้อยที่ข้อยไปเอาเมื่อวานนี้เนาะ ไปเอาเป็ดน้อยจนเจ็บบนหัวทุกคนเลย มันแดด เนี่ย มันไปหายจับบ่ เขาอยากจับมันเนี่ย มันเหงา กินน้ำแล้วตื่นมาแล้วจ้า ลูกเป็ดก็พอดีเป็นตาแพงตาอูตาออกอยู่เนาะ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไก่พันธุ์ ไก่เก็บไข่ให้ทุกคน สาวบิวเอาน้อยเดียวนึงเนาะ เสียดาย ก็เลี้ยงไปก่อนทุกคนนะ ถ้ามันใหญ่อีกจักหน่อยจั่งสิสั่งเพิ่นเอามาให้อีกไก่เนาะ แต่เป็ดตัวนี้ค่ะ พวกนี้ค่ะ พอแล้วพี่น้อง เลี้ยงมันก็สิไหวหรือบ่แหละ มันหึ่น กินแต่เช้าแต่เช้าเลย เดี๋ยวสาวบิวสิเก็บแถวนี้พี่น้อง คือว่าเก็บแต่ต้นปูมาบ่เนาะ แถวนี้แหละ มางวดนี้ใหญ่ไปแล้ว มีฮอดศพมือพี่น้องเอ้ย เจ็บบ่ล่ะ มีตัดก็บ่เห็น โอ้ หมากนี่ดกนะ ใหญ่ๆ นี่ นี่ นี่ทุกคน ขาวอยู่ บ่ดกคือปีกายนะ ขาวเด้อ ถ้าจุ่มก็จุ่มอยู่บ่อนเดียวเด้ เนี่ยพี่เจ้ามันเมื่อย นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิเอารถจักรไปเอาบัดนี้ ได้สองกระสอบ แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้วดอก ยังอีกแถวหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวบิวย้านขายบ่เบิดก็เลยบ่ได้เก็บเบิดเนาะ ถ้ามีคนสั่งจั่งสิเก็บ ถ้า FC คนใดอยากได้ก็ซื้อซอยสาวบิวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ FC ทางฝั่งไทยเนาะ ซื้อซอยสาวบิวแหน่เนาะ สาวบิวก็ขายหมากแตงพี่น้อง ปีนี้ก็ได้เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี